ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม Trigger SS กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับนักเตะนะครับ เก็บหรือขายสำรองยืมนะครับ ซึ่งก็ใกล้จบฤดูกาลแล้วเนาะก็มาจัดกันสักหน่อยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในทีม Manchester City นะครับ ซึ่งเกริ่นนำก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะมาลองทำคอนเทนต์แบบนี้ดูนะครับฟุตบอลเนาะเผื่อบางทีเนี่ย เอ่ออาจจะมีผู้ชมนะที่เบื่อเกมนะเออก็มาลองทำคอนเทนต์นี้ดูนะครับแต่คอนเทนต์เกมเนี่ยก็น่าจะยังทำอยู่เลยเนาะเออก็ต้องดูบริบทกันไปนะครับโอเคครับ วันนี้เราจะมาจัดนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้กันเนาะก็ผมเป็นเอ่อนักเอ่อเป็นคนเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาจัดคลิปนี้คลิปแรกเลยนะครับ ก็คือถ้ารุ่งอีกนะครับ ถ้าคลิปนี้รุ่งเนี่ยผมก็จะจัดทีมอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งก็มาจัดนักเตะในฤดูกาลนี้นะ ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เรามาเริ่มมาที่คนแรกเลยนะครับ
ไปกันครับผม
เริ่มจากผู้รักษาประตูตอนนี้นะ มาครับคนแรกเอเดอร์สันนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องขายไปนะ เพราะว่ามีข่าวกับทีมในซาอุนะครับ อย่างอัลอิติฮัดอยู่นะตอนนี้ แล้วก็ก็มีหลายทีมอยู่นะครับจากซาอุที่ตามจีบตัวของเอเดอร์สันเนาะซึ่งเออผมว่าถ้าเก็บไว้ก็ดีนะสำรองก็ได้นะครับ แต่ว่าเออผมว่าแอสซิสต์ดีแต่ว่าไม่ค่อยเซฟไงเอออันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาของเอเดอร์สันเซฟเนี่ยก็มีนะ แต่ว่าบางจังหวะเนี่ยควรเซฟก็เซฟไม่ได้นะ ก็ผมว่าขายนะครับ ก็มีข่าวกับประตูเดียโก้คอสตานะที่ตามจีบอยู่อันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ขายครับ ต่อไปครับเรามาที่สเตฟานออเตกานะครับประตูมือสองของทีมนะตอนนี้ที่มีคุณภาพมากนะครับฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าบางตาก็หลุดไปบ้างนะบางแมตช์เนี่ยหลุดไปเฉยเลยนะครับอยู่ๆฝีมือนะเออผมว่าอันนี้สำรองก่อนนะครับ ผมว่ายังใช้ได้งานใช้งานได้ยาวอยู่นะครับ ต่อไปเนี่ยสกอตคาสันเหรออันนี้ว่าไงดีเนี่ยเออผมว่าเทียพิเศษแล้วกันนะ อันนี้ผมขอเป็นไม่รู้แล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าจะขายดีไหม แต่ว่าถ้าให้แกอยู่ต่อเป็นพระเครื่องของแมนซิตี้เนี่ยก็ดีนะเว้ย เออ น่าสนใจครับ แต่ว่า เอ่อเฮียแกอาจจะแขวนสตั๊ดก็ได้นะ ก็ไม่แน่ใจนะแขวนถุงมือเนาะ เออ โอเคครับ ก็นี่จะเป็น tier ของผู้รักษาประตูคร่าวๆเนาะ ก็เป็นตัวของเอเดอร์สันครับที่น่าจะต้องขายไป สำรองเนี่ยผมให้เป็นโอเตก้านะ แล้วก็ตัวของสกอตคาสันผมให้เป็น เอ่อ ไม่รู้นะครับ ก็หมายความว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะแขวนถุงมือเพราะว่าแกก็อายุเยอะนะ โอเค มาครับตำแหน่งกองหลังเนาะเรามาเริ่มจากคนแรกเลยนะครับเสียนูนเนส ผมว่าคนนี้นะเก็บละกันนะ นี่แป๊ครับฤดูกาลนี้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแต่ว่า ทำประโยชน์ได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับผมถึงว่าฤดูต้นฤดูกาลเนี่ยเขาจะทำความผิดพลาดไปบ้างนะครับแต่ว่าผมก็ว่าเริ่มในหลังๆเนี่ย เริ่มเล่นดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมว่าเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งนี้เนี่ยรุ่งกว่าตำแหน่งกองกลางอีกนะผมว่าเก็บไว้เลยครับมาเตอุสนูนเนสคนนี้นะสำคัญ ต่อไปครับมาที่เด็กดาวรุ่งกันครับนิโกโอไรรี่ อันนี้ผมให้เป็น เก็บละกันนะเออมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์มาก อย่าขายเด็ดขาดครับเพราะว่าเป็นคนที่แบก เอฟ เอ ครับ เอ่อฤดูกาลนี้นะเหลือเชื่อเลยนะครับว่าเด็กนะต้องมาแบกนะครับก็ถือว่าเก่งมากนะครับฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลหน้าเนี่ยก็ค่อยว่ากันแต่ผมว่าเก็บไว้ก่อนนะครับเก่งมากๆเลยเป็นดาวรุ่งด้วยนะครับ ต่อไปครับคายวอลเกอร์นี้เอ่อหลุดมาไงครับเนี่ย ครับเดี๋ยวนะครับ เอ่อจะพิมพ์ว่า on loan นะครับ ปล่อยยืมอยู่นั่นเองนะก็ ไปยืมกับ เอ ซี มิลานเนาะแต่ผมว่ามีโอกาสที่แมนซิตี้จะขายนะครับ ผมว่าไว้เทนนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อบางทีอาจจะไม่ขายก็ได้ นะครับ เอ่อแต่ว่าถ้านับตามดีๆก็ขายดีกว่าเนาะเอออันนี้ลบไปเลยนะ อืมน่าจะขายให้เอซีมิลานครับเพราะว่าเอ่อแก่แล้วนะครับความเร็วก็ลดลงต่อไปครับ เอ่อกึ่งผอ.โรงพยาบาลกึ่งตัวแบกครับ จอห์นสโตนเนี่ยอืมอายุก็ ก็ใช้ได้อยู่นะแต่ผมว่าเก็บไว้จะดีกว่านะ เพราะฟอร์มของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ drop นะกลับมา ก็คือแบบกลับมาจากอาการบาดเจ็บก็ยังพอ มีสิ่งที่เรียกว่าฝีมือที่ใช้ได้อยู่นะครับก็เก็บแล้วกันนะครับจอห์นสโตนครับต่อไปมาเนลอาคันจี้สำรองครับคนนี้ เอาไว้ลงยามจำเป็นก็พอนะ เอออาคันจี้นะครับพลาดบ่อยนะแต่ว่าก็ฝีมือใช้ได้ครับนั่นก็สำรองนะครับกับโอเตก้าเนาะต่อไปครับวิกเตอร์เฮส วิกเตอร์เฮสเนี่ยผมว่า ให้โอกาสให้โอกาสน้องก็ดีนะแต่ว่าสำรองไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจากฝีมือที่เล่นใน เอฟ เอ ครับนะครับก็ใช้ได้นะในฤดูกาลนี้นะเอออันนี้วิกเตอร์เฮสซ้ำนะครับก็คือสำรองเนาะอันนี้ผมขอไม่พูดเยอะนะกันนะวิกเตอร์เฮสเพราะว่า เออ คือพี่แกเนี่ยเพิ่งย้ายมาแต่ว่าเล่นได้ไม่ ไม่ถึงห้าตาไม่ไม่ถึงสิบตาทีนะ ก็ผมว่าให้สำรองไปก่อนเนี่ยมีประโยชน์นะดาวรุ่งแบบนี้ ต่อไปครับบรูเบนดิอาสอันนี้เก็บแน่นอนครับแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะอาการบาดเจ็บมีแต่ว่าสำคัญมากๆเลยครับขาดเข้าไปในหลังก็แทบจะรั่วเลยถึงจะแบบมีข้อผิดพลาดใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ถือว่า เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าความผิดพลาดของเขาเนี่ย ถูกกินไปด้วยความสำคัญของเขาตั้งรับได้โคตรดีนะ โอเคครับต่อไปนั่นคือเอ่อ คนนี้นะผมว่าให้เป็นขายแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยืมตัวอยู่เนาะ เออ นะครับ ต่อไปครับ อับดุลโคดีคลูซานอฟ อันนี้เนี่ยผมว่าให้เป็น เก็บนะ ตัวจริงได้ยิ่งดีครับ ดุดันมาก ความเร็วก็ใช้ได้นะ เออ เก่ง เก่งอยู่ครับ คนนี้นะ ก็ฤดูกาลนี้ก็เซฟสำคัญหลายช่วยอยู่ครับ แต่ว่าเสียดายนะมาถึงเวลานิดหน่อยครับ ซึ่งสาเหตุที่ช่วงหลังๆ เอ่อ เอ่อ คูซานอฟไม่ค่อยได้ลงเนี่ย เพราะว่า เอ่อ เป๊ปเลือกใช้ กวาดิโอคู่คุณดีอาร์ตไง เออ ก็เลยค่อยลงครับ แต่ฤดูกาลหน้าเนี่ยท่านจะได้ลง งั้นก็ ดุลโคดีคูซานอฟเก็บครับผม ต่อไปครับ กวาดิโอ นี่ครับ กองหน้าของเรา กวาดิโอเนี่ยเก็บแน่นอนนะครับ เอาไปเล่นกองหลังตอนนี้เนี่ยก็ใช้ได้นะ ก็กลับไปสู่ร่าง prime ของเขาอีกครั้ง ส่วนการเล่นแบ็กซ้ายเนี่ยก็ โอเค นะครับ ก็ ใช้ได้นะ ผมว่าการเล่น แบ็กซ้ายของเขาเนี่ยก็ช่วยเติมเกมดีครับ ก็ เก็บเลยนะ เออ นี้เก็บเลย นะ ห้ามขายเลยครับ ให้ทีม ขายให้ทีมเลยก็ได้นะ เพราะว่าฟอร์มตกแล้วนะ <laughs> ต่อไปครับคุณโดกัน คุณโดกันเหรอ สำรองแล้วกันนะ ผมว่าทำอะไรได้น้อยลงนะ เพราะว่า เหมือนฟอร์มแกเนี่ยจะตกไปเยอะอยู่นะ ผมว่า ก็ให้สำรองไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเผื่อฤดูกาลหน้ามีกองกลางใหม่ๆเข้ามาเนาะ ต่อไปครับ คนที่สำคัญที่สุดกับทีมครับ เควินเดอบรอย เดอบรอยเนี่ย น่าจะไปละ น่าจะไปแล้วแน่นอนนะ เพราะว่า แมนซิตี้เนี่ยไม่ต่อสัญญาเขานะครับ แต่ไปต่อไอ้กุนโดกัน เออ ก็เหลือเชื่อนะครับ แต่ว่า ไม่แน่นะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ท้ายฤดูกาลแต่ว่าผมว่าทีมน่าจะขายไปนะครับ แต่ผมขอให้ tier พิเศษเลย นะครับ tier พิเศษเลยสำหรับเขานั่นคือ ปล่อยทำไม <laughs> แต่ผมก็อยากให้เขาอยู่เป็นตำนานอยู่นะครับ เพราะว่า แบบโอ้เสียดายนะ เออ แต่ก็เวลามันก็ไม่เคยคอยใครครับ ก็น่าจะต้องไปแล้วนะ เควินเดอบรอยของเรา ก็ มาในเทนนี้นะครับ ปล่อยทำไมนะ ต่อไปครับ ผู้พันมาเตโอโควาซิส อันนี้สำรองครับ ลงมาเป็น super sub ได้ตลอดเลย นะ เออ ผมว่าดีนะคนเนี้ย อืม ถึงช่วงแรกๆเนี่ยจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่ว่า หลังๆนี้เริ่มนะครับ เริ่มมี box to box อะไรแบบนี้ เป็นกองกลาง box to box ที่ลงมาสำรองก็ดีนะครับ บอกเลยว่า สำรองไว้นะครับเผื่อในบางตานะครับที่ น่าจะ เผื่อในบางตาที่เกมตื้นๆเราโปรติดลงมาได้นะเออยิงประตูแต่ลูกก็ใช้ได้อยู่ครับหลังๆโอเคต่อไปมาถึงคนนี้นะ นะครับ โรดิโก้เฮอร์นันเดสคาร์คันเต้ครับเอาไปเลยเก็บแน่นอนครับอยู่เป็นตำนานด้วยอย่าออกเอออันนี้นะอวยส่วนตัวเพราะว่าผมชอบโรดี้นะครับเออก็เก็บไว้เลยครับนักเตะบอลลงดอร์คนแรกของแมนซิตี้เนาะ เออเก็บแบบไม่ต้อง no comment อะไรมากครับเก่งอยู่แล้วครับเสียดายเจ็บเอเดียวไปไม่รู้กลับมาเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับต่อไปครับแบรนโดซิลวา แบรนโดซิลวาเนี่ยหลังๆนะ ผมว่าเกมลุกเนี่ยเขาทำอะไรได้น้อยลงนะแต่ว่า ถ้าเก็บไว้มันก็ดีนะครับก็ สำรองก็ได้นะเอาจริงอ่ะคือไม่อยากให้ปล่อยเหมือนกันนะเพราะว่า สำรองเนี่ยมันก็ ว่าเล่นดีนะเออ ต่อไปครับ เอ็นเจเวอรี่ เอ็นเจเวอรี่เนี่ยผมว่าเก็บนะเพราะว่าถึงจะไม่เคยลงเล่นกับทีมเลยนะแต่ผมว่าถ้าเป๊ปให้โอกาสเขานะครับ น่าจะ โชว์ของได้นะ นะครับซึ่งก็ ผมว่าให้เป็นสำรองไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเก็บเนี่ยผมว่าโอกาสยากนะ ที่ตรงเขาจะได้ลงตัวจริงผมว่าสำรองไว้ก่อนนะครับสำรองอาจจะเยอะหน่อยนะ เออต่อไปแม็กคาตี้ครับ super sub อันนี้เนี่ยน่าจะเก็บไว้ได้ครับเก่งมาก นะครับ สุดสุดยอดครับสุดยอดครับฤดูกาลนี้นะ ต่อไปนิโก้กอนซาเลสเก็บแน่นอนครับมินิโรดี้ เล่นใช้ได้ครับเก่งมากนะครับต่อไปก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะนิโก้กอนซาเลสนะ ต่อไปก็จะเป็นอาเก้เนาะอาเก้เนี่ย ผมให้เป็น ตัวจริงเหรอเอ้ยเก็บเหรอ มาให้เป็นสำรองมาก่อนแล้วกันนะกองหลังสำรองคนนี้เนี่ยเล่นใช้ได้ครับ ก็บล็อกลูกยิงอะไรต่างๆเนี่ยก็ดีมากเลยนะ อืมต่อไปครับออสการ์บ๊อบ เก็บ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 บอกเลยเก็บแน่นอนครับคนนี้เนี่ยควรเก็บนะเออ แต่เสียดายครับเจ็บข้อเท้าเยอะไปหน่อยเจ็บซ้ำๆซากๆนะ เออก็เก็บไว้ครับออสการ์บ๊อบต่อไปครับ ฟิลโฟเดน ฤดูกาลนี้นะเป็นฤดูกาลที่แย่มากๆของโฟเดนนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยฟอร์มตกจากการที่ไปเล่นยูโรนะครับจนทำให้ตัวของฟอร์มตกเอ่อลามมาถึงฟอร์มในลีกเนาะก็ผมว่าเก็บไว้ก่อนนะครับรอความมั่นใจกลับมานะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้ามั่นใจความมั่นใจกลับมาเนี่ย เอ่อฟิลโฟเดนพี่แกก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไปครับพี่แจ็ค เก็บแน่นอนครับ เพราะว่าร้อยล้านเนาะซื้อมาแพงเออ แต่ว่าเก็บนั่นแหละครับอย่างน้อยก็ยังพอสร้างเกมลุกที่อันตรายได้อยู่นะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ต่อไปครับลิโก้ลุยสสำรองครับอันนี้นะครับผมว่า เอ่อประสบการณ์ยังน้อยนะผมว่าถ้าให้ดีเนี่ยคือลองเอาไปปล่อยยืมนะมาผมให้ยืมแล้วกันปล่อยยืมนะ เพราะว่าอยากให้ลองไปหาประสบการณ์ดูนะครับเพราะว่า เอ่อถึงจะประสบการณ์ถึงจะลงตัวจริงเยอะนะในฤดูกาลนี้แต่ว่าผมว่าการที่น้องแกมาลงในตอนนี้นะทำให้น้องแก ขาดความมั่นใจแล้วก็บางทีอาจจะทำผิดพลาดไปจนโดนแฟนบอลด่านะ อืมผมว่าให้ปล่อยยืมไปหาประสบการณ์จะดีกว่า นะครับต่อไปครับเจอร์มี่โดกู โดกูเนี่ย สำรองครับ super sub เลย ผมว่านะโดกูอ่ะมันควรลงมาในจังหวะช่วงท้ายๆเกมไว้ประมาณเจ็ดสิบนาทีกว่าๆเพราะว่ากองหลังฝั่งโน้นเนี่ยเขาจะเริ่มเหนื่อยเว้ยแล้วโดกูเนี่ยมันเลี้ยงผ่านโหดมากซึ่งสิ่งที่เห็นได้คือจากการที่เอาตัวของเขาลงมาในเกมที่เจอเอเวอร์ตันแล้วก็แอสตันวิลล่าเนาะเออนะก็ใช้ได้ครับคนนี้นะโดกูเนี่ยสำรองนะ super sub เลยนะควรเก็บไว้นะไว้ครับซาวินโย ซาวินโยนะเก็บเก็บครับ ซาวินโยเนี่ยผมว่าก็ใช้ได้นะ เป็น top assist ของฤดูกาลนี้ด้วยนะครับก็ ว่าเล่นใช้ได้แหละแต่ว่าเสียดายนะครับขาดความมั่นใจไปนิดนึงก็เข้าใจนะปีปีแรกเนาะก็ต้องปรับความ ความเข้าใจแล้วก็ความมั่นใจนะครับกับเข้าแข่งกับแผนเป๊ป ต่อไปครับสองคนนี้นะเก็บแน่นอนครับ มาเรื่องแรกเลยโอมามามูชเพิ่งย้ายมาแต่ว่าสร้างผลงานที่ประทับใจครับมาถึงก็แฮตทริกใส่นิวคาสเซิลมาแล้วนะก็ถือว่าใช้ได้ครับก็คนนี้ก็ no comment ครับเพราะว่ายังไงก็ไม่ให้สำรองแล้วก็ไม่ยืมหรอกนะขายก็ขายทำไมเพิ่งซื้อมานะเออสัญญาอยู่อีกหลายปี ต่อไปครับเออร์ลิงบราวฮาแลนด์เก็บแน่นอนคนนี้ เป็นกองหน้าทำประตูที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับของแมนซิตี้นะแต่ถ้าเทียบลองเทียบกับ คนอื่นเนี่ยผมว่าบางคนอาจจะจบสกอร์ได้ดีกว่านะครับก็เก็บฮาแลนด์นะโอเค ก็อันนี้จะเป็นประมาณนี้ครับของคลิปนี้ก็จะเป็นการจัด tier list นะครับ เก็บสำรองยืมนะครับขายของ Manchester City เนาะ ซึ่งเรามาสรุปกันดีกว่าครับเก็บเนี่ยมันจะเก็บเป็นโรดี้นูเนสโอเลลี่จอห์นสโตนลูเบนดิอัสอับดุลโคดีกุซานอฟกวาดิโอนิโก้กอนซาเลสออสการ์บ๊อบโฟเดนแจ็คกิลิต ซาวินโยโอมามามูชแล้วก็ฮาแลนด์ครับต่อไปนะสำรองจะให้เป็นสเตฟานโอเตกามาเนลอาคันจีวิกเตอร์เฮสกุนโดกันโควาซิสบาราโดซิลวาแล้วก็เอ็นเจเวอรี่ แล้วก็เป็นตัวของอาเก้แมคคาที่และ super sub อย่างเจมี่โดกู ส่วนปล่อยยืมเนี่ยผมจะให้เป็นตัวของลิโก้ลุยส์นะครับเอาไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะเออให้น้องแกเนี่ยลองไปหาประสบการณ์ดูนะเผื่อบางทีกลับมาเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นต่อไปเดอะบอยครับปล่อยทำไมเนี่ยไม่ควรปล่อยนะเออก็ น่าจะปล่อยไปตามกาลเวลาเลยครับ เพราะว่าแมนซิตี้ก็ต้องการปลูกถ่ายเลือดใหม่อยู่นะ ต่อไปครับขายเนี่ยน่าเป็นเอเดอร์สันครับ มีข่าวคอสตาวอลเกอร์เนี่ยก็น่าจะขายเอซีมิลานไปเพราะว่าเอ่อแมนซิตี้เนี่ยคิดว่าน่าจะแก่กันไปแล้วนะสำหรับผมนะเออต่อไปครับก็คือวันนี้นะผมว่าขายไปนะครับ เอากำไรนะต่อไปครับคาวินฟิลิปเนี่ยก็ขายไปเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในทีมเนี่ยก็เล่นดีนะในช่วงอุ่นเครื่องแต่ว่า ผมว่าถ้าลงตัวจริง ผมว่าน่าจะมีพังอยู่บ้างนะครับต่อไปนี่คือสกอตคาสันเนาะสกอตคาสันเนี่ยก็ อืม ไม่รู้ลุงแกจะอยู่ต่อไหมนะ นะครับ ไม่ก็แขวนแขวนถุงมือไปเลยนะ แต่ว่าอยู่เป็นเครื่องรางไปก่อนนะ เออ เนี่ยครับก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้ก็เป็นการถัด tier list แบบบ้าๆบอๆนะครับ ซึ่งก็ เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้า ประสบความสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำทีมอื่นนะครับ สามารถขอมาได้เลยนะ ก็ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยครับ ก็สวัสดีครับผม